บ่ทันได้เต็มปีไปนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมจังสิเต็มปีตัวใหญ่คักพี่น้องครับสูงหนึ่งร้อยสามสิบบวก บัดนี้แม่ท้องกับอ่าพริกแดงนะครับพี่น้องเด้อมีใบมีหลอดไห้ทั้งแม่ทั้งลูกครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ มาเจอกันแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับเอาอันนี้ไม่ยังคันนี่ฮะ <laughs> แมงมันคืออะไรเนี่ยฝนตกแห้งบอกพอเหมือนขึ้นนี่ เอา
ฝนตกแห้งครับ
พี่น้องครับมื้อนี้กะสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวคือเก่านั่นแหละสะดุดตาอยู่แมงมันก่อนเมื่อกี้ อ่า มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับนายนุฟาร์มนะครับพี่น้องครับช่วงเย็นๆวันที่หนึ่งพฤษภาคมปีหกห้าตรงกับวันแรงงานพอดีครับพี่น้องเอามื้อนี้ผู้ใดพักผ่อนหย่อนใจเสร็จแล้วนะครับพี่น้องครับได้พักผ่อน มาเบิ่งเอางัวนายนุมื้อนี้มาใหม่ทุกตัวนะครับพี่น้องครับแดงๆใหม่ๆชุดที่แล้วคลิปที่แล้วน่าจะหมดสุดโตแล้วครับพี่น้องครับคุณอ่าหมูอยู่ในคอกนี่รอส่งมีเจ้าของแล้วบ่ได้เอามาทายเด้อครับพี่น้องครับ หมูที่ไทยนี่ก็คือท่านได้มีเจ้าของท่านได้มีผู้จับจองนะครับเอามื้อนี้มีมาให้พี่น้องนี่เป็นงัวท้องสามตัวนะครับพี่น้องครับแล้วก็แม่ลูกตัวตัวเมียแม่นบ่
ครับตัวเมียทั้งหมด
สามคู่เด้อครับพี่น้องครับอ่านี่แหละมีแพ็กสองได้สามพร้อมเด้อพี่น้องครับเอาพิกัดอยู่ที่บ้านโคกเจริญ ตำบลหนองกรุงศรีอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับใครอยากจะได้อ่างัวราคาพอฟังนะครับติดท้องทุกตัวเป็นแม่ลูกมาเอาเลยอยู่ที่นายนุฟาร์มนะครับพี่น้อง ก่อนอื่นกลับไปพูดคุยทักทายกับนายหนูกันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ มื้อนี้นายหนูก็มีงัวแม่ม่านกับแม่ลูกคือเก่าล่ะครับ มาฝากครับผมชมตัวแรกเลยครับ
ครับผมชมตัวแรกเลยครับเมื่อเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเนาะ
ครับ
ก็ขอทักทายสวัสดีครับพ่อแดงครับอ่านี่แหละเออเห็นบ่นั่น ซี อี โอ ใหญ่ประจำฟาร์มพี่น้องเอาตัวนี้สูงใหญ่นะครับสูงสูงร้อยห้าสิบกว่านะครับพี่น้องครับ
ร้อยห้าสิบบวกครับ
นี่กันว่าร้อยห้าสิบห้าพี่น้องตีให้นับโดยประมาณนะครับเอา อ่าตัวนี้ท้องกับอ่า เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องมีใบมีหลอดไห้นะครับเนาะ เค เอฟ สามหนึ่ง เอา หลอดสีแดงๆนี่เด้อครับพี่น้องเด้อนี่ผสมวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้ากำหนดคลอดกะสิบห้าธันวาหกห้านะครับเด้อค่าผสม หนึ่งพันห้าร้อย บาทวันนี้เขียนนี่นี่
ครับ
อ่าพอแดงแล้วเบิ่งให้เราก่อนเลยซีนมมาสั่นว่าเอออันนี้ เห็นนะ
เป็นงัวสาวครับ
อุ้ยรูปได้อันนี้งัวสาวทองแรกว่าได้หนุ
ครับงัวสาวท้องแรก
สาวท้องแรกตัวสีแดงดีบักคักเด้อครับพี่น้องครับแดงดีแล้วก็โบดดีพร้อมเอาขอฟังอ่าราคาค่าตัวนะครับนายหนูครับตัวนี้
เปิดเจ็ดสิบเก้าครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับบอกว่างัวตัวใหญ่เด้อครับเด้อเจ็ดหมื่นเก้าพันอ่าพอแดงเป็นสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับเนาะนี่งัวลำตัวยาวๆสีแดงดีด้านข้างให้กับพี่น้องพิจารณานะครับเนาะความยาวความสมส่วนเป็นยังไงเบื้องเอาด้านทางนี่ครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางหน้าพี่น้องบัดนี้
ครับโบดดีขนาดครับ
อืม นี่ขอบหูบดีกระโหลกยาวๆตัวนี้ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ นั่นแหละงัวสาวกะสำนันพี่น้องเขานะครับเนาะนี่งัวเชื่องเชื่องพร้อมนะครับแข้งขาดำดีแล้วจะให้เบิ่งกีบเล็บเด้อครับพี่น้องเด้อนี่กีบเล็บกีบหนาดีๆอยู่อ่ะเจ็ดหมื่นเก้านะครับพี่น้องครับเอาต่อได้หน่อยได้หลายก็อยู่ที่ความสามารถของพี่น้องนะครับเนาะแล้วก็อยู่ที่ความสามารถของนายหนูพุทธิให้คือกันครับเออ
ต่อง่ายอยู่ดอกครับ
ต่อง่ายจบไวเด้อครับพี่น้องครับเอา บอกไปบอกมาก็ลืมเบอร์โทรศัพท์เอาขอจากปากนายหนูนะครับเบอร์โทรยังครับ
ครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หก ห้า ครับ ไอ ดีไลน์กับเบอร์นี้นะครับกับเฟซบุ๊กกับนายนุฟาร์มครับผม
อ่ะ อ่ะ ผมพิมพ์ผมพิมพ์เบอร์ว่าผิดที่เนาะครับเนาะ
ครับว่าผิดดอกครับ
คนโทรมาถึกอยู่เนาะพี่น้องเออ
ถึงถึงอยู่ครับกับมีคนโทรมาโหลดพี่น้อง
มีคนโทรถึกอยู่ดิเอา นี่แหละครับพี่น้องครับตัวแรกตัวบักไงเด้อครับส่วนท้ายท่านเห็นเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งทางท้ายทางดากเนาะ
โอ้ใหญ่งามคักเด็กงอแม่นเลย
นี่ ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับนี่ หูกะสีซ้ำปากนี่แหละครับผมเพียงกันนะครับเด้อ
ครับหูพอดีครับบ่ยาวดอก
อ่ะ อ่ะ นี่ส่วนท้ายนะครับเนาะหางบ่ดอกบ่แซมเด้อครับเด้อนี่ส่วนท้ายบดๆเลยนะครับ นี่ นี่จิ้มดำสนิทนมนี่บ่มีติ่งนะครับเด้อหดหดอยู่พี่น้องหดจนทีเดียวแทบบ่เห็นซี่หัว อ่ะเอาพอให้เบิ่งทายยางนะครับท่านเห็นทายยางครับงามๆจังซี่นี่เอ่อมีขาถกขาถอนบ่ตัวนี้ ซึ่งราคานี่ไอ้ปกติเพิ่นก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับพี่น้องครับแล้วก็ผู้ที่อยู่ทางไกลที่เป็นภาคอื่นภาคเหนือภาคใต้ก็จังคุยกันเรื่องของการซอยคารถอีกที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะนี่ครับตัวใหญ่ไม่มีตำหนิครับผมเมืองมุ้งกว้างๆครับอันนี้ อ่ะ ตัวแรกผ่านไปตัวที่สองครับกะสิเป็นงัวท้องคือกัน
ครับงัวท้อง
ตัวนี้หัวโล้นแล้วบ่รู้ว่าเฮ็ดเขาหรือโล้นธรรมชาติอันนี้เขาบ่ได้เฮ็ดเด้อพี่น้องครับมีซ้ำนั่นแหละครับผมนี่หูสั่นๆเลยครับพี่น้องครับตัวนี้
ธรรมชาตินะครับ อันนี้ คลอดเดือนนี้แหละครับนี่ นมไข่แล้วเด้สาวท้องแรกมา
โอ้สาวท้องเล็กใกล้คลอดแล้วมั้งครับนี่
นมนมไข่
โอ้นมไข่ใหญ่เหรอพี่น้องครับ บีบเด่นไปแน่หนูกำเลย
ครับ
<laughs> กำเลย นี่ หูสั่นๆนะครับขอบหูดำแข้งขาดำดีอยู่พี่น้องครับเอาให้เบิ้งกีบเล็บก่อนจังเบิ้งใบผสมนะครับเนาะกีบสั่นๆทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ตัวนี้เป็นท้องแรกบ่ครับนี่
ครับบนท้องแรกกับท้องที่สองนี่แหละครับเบิ่ง
อ่ะ อันนี้บ่ท้องแรกกับท้องสองนะครับพี่น้อง
ครับแม่นครับ
อันนี้หลอดสีเขียวผสมกับท้องกับ เค เอฟ หกแปด นะครับพี่น้อง เค เอฟ หกแปด ผสมวันที่สิบสิงหาหกสี่กำหนดคลอดกับยี่สิบเอ็ด พฤษภาหกห้านะครับพี่น้องคลอดเดือนนี้แหละอีกว่าเกินสามสัปดาห์อีกรอบหนึ่งพี่น้องครับ
ครับแม่นครับ
อ่าอยากจะได้ตัวนี้มาเอาเลยนะครับเด้อ
นมไข่แล้วได้ครับ
ผสมเดี๋ยวนะครับพี่น้อง เค เอฟ หกแปด เพิ่นผสม สองพันห้าร้อย พื้นที่เห็นบ่แล้วแต่พื้นที่เด้อพี่น้องเด้อตัวเมื่อกี้
แม่นครับ
หนึ่งพันห้าร้อย แล้ว เค เอฟ สามสิบเอ็ด อ่าตัวนี้ เค เอฟ หกแปด สองพันห้าร้อย เพิ่นเขียนไว้ในใบเด้ออ่านตามใบ
ครับ <laughs> แล้วแต่แล้วแต่หม่องครับ
แล้วแต่หมองหมอเพิ่นเอาบ่คือกันระยะทางบ่คือกันตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับนายหนู
อืมหกสิบเจ็ดครับ
หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับตัวนี้บ่ถึง เจ็ดหมื่น นะครับสูงเท่าไหร่นายหนูตัวนี้ หนึ่
บ่ร้อยเกือบร้อยหาอยู่บ่พี่ฮะ
งร้อยสี่สิบห้าบวกเด้อครับตัวนี้เกือบเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบอะครับพี่น้องอ่า
แม่นครับ
บ่บ่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบก็เหลือหน่อยละไปตัวนี้เออ
แม่นครับ
นี่ส่วนหางส่วนท้ายนะครับพี่น้องครับ อ่า นมกับบ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับซี่หัวเลยนี่แหละนี่นมกับสิว่าหัวยันกับบ่ยันปานใดมีพี่น้องครับเออ เอา
หูดีขนาด
ผู้ใดอยากจะได้แบบนี้ จิ้มดำๆเลยนะครับพี่น้องครับ นี่เบื้องแผ่นหลังพี่น้องเห็นบ่อ่าตัวนี้ล้นธรรมชาติเด้อครับเพราะเขามันมีสำนันเด้อครับพี่น้องครับ นี่เขามีแค่นี้แหละนะครับเนาะ อ่ะ นี่ผู้ใดอยากได้งวดทองราคาหกหมื่นกว่าครับพี่น้องครับตัวนี้เลยบ่มีตำหนินะครับแน่นอนเนาะ เอาพอเอาเบื้องทายยางจักน้อยนะครับบัดนี้ให้เบื้องทาเก้าขาซื่อๆดอกครับพี่น้อง
บ่มีครับ
อ่าเห็นทั้งมุมไกลมุมไกลเบื้องด้านนี้เกิดขวาเออนี่เห็นบ่ บ่มีขาทกแล้วก็การรับประกันอยู่นี่ก็
ชั่วครับ
ชัวร์นะครับพี่น้องครับ
ครับ
นายหนูเพิ่นบอกง่ายเด้อครับแล้วก็งัวเพิ่นชัวร์ๆเด้อครับพี่น้องครับมีปัญหาบ่ต้องขึ้นยากครับพี่น้องครับ นี่แต่มีปัญหาจากทางฟาร์มเพิ่นรับผิดชอบให้แน่นอนนะครับเนาะ อ่ะ นี่แหละ
บ่มีงอแงครับโทรมาเลย
ไม่มีงอแงโทรมาเลยเออเดี๋ยวลืมบอกผู้ใดอยากได้หญ้ารอติดตามเด้อครับพี่น้องเราปลูกแล้วปลูกแล้วแพงกว่าไร่พี่น้องปลูกแล้วบัดนี้ แล้วก็เพิ่นปลูกจังไดเดี๋ยวผมเทศคลิปให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะต่อไปทองตัวที่สามครับแม่หนูครับ
นี่ครับ
อันนี้เป็นงัวขาวนะครับพี่น้องครับ
ครับ
งัวขาวหน้าบดบดแข้งขาบดบดนะครับ
ท้องหาเดือนครับ
ตัวนี้กระท้องใหญ่แต่ตัวนี้ห้าเดือนว่าซั่นว่า
ครับตรวจแล้วสู้ตัวแล้วครับ
ท้องกับ มารวย เอส เค ห้าเก้าสี่ท้องก็คือท้องอีหลีเด้อครับพี่น้องท้องนี่หมายความว่ามีลูกวัวอยู่ในท้องนะครับพี่น้อง
ครับแม่นครับมีคลิปตรวจมีหลักฐานยืนยันครับ
เออ มีหลักฐานการตรวจนะครับพี่น้องครับหลักฐานยืนยันให้นะครับ อ่า เอส เค ห้าเก้าสี่ มารวย อันนี้ผสมวันที่สิบเดือนสิบเอ็ดปีหกสี่ กำหนดคลอดกะวันที่สิบเจ็ดเดือนสิงหาหกห้าเด้อครับพี่น้องครับชื่อน้องมะปรางอายุโคไม่บอกนะครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้ตัวนี้นะครับพี่น้องครับ ตัวนี้อ่าแน่นอนว่าไปเท่าไหร่ครับ
สี่สิบสามครับ
งอทองนี่นายหนู
ครับสี่หมื่นสามครับ
อันนี้อันถามถามพอแดงหรอมันบ่
<laughs>
พอแดงบ่ว่าตัว อันนี้เปิดสี่หมื่นสามนะครับงอตัวใหญ่อยู่สูงร้อยสี่สิบกว่าเด้อครับเด้อ ลูกที่ใดครับในตัวตัวนี้
ลูกสองเนาะพี่เนาะ
น่าจะลูกที่สองนะครับพี่น้องครับเอา คันที่ว่าลูกแรกกับบ่แม่นมีร่องรอยการให้ลูกมาแล้วดอกครับพี่น้องครับแต่ว่างัวมันสดๆอยู่กะน่าจะลูกที่สองนะครับพี่น้องครับสี่หมื่นสามคืองัวทองนะครับพี่น้องครับผู้ใดงบหน่อยหรือว่างบบ่ทันได้ถึงอยากจะหางัวที่งบ เกษตรกรจับต้องได้ตัวนี้เลยนะครับพี่น้องครับนี่ ผู้ลงคนว่าคอมเมนต์ว่านั่นมึงก็คือบ่ซื้อเอาป่ะนะก็มีดิว่าผู้ไทยคือบ่ซื้อเอานะพี่น้องผมไทยให้เบิ่งซื่อๆได้พี่น้องเด้อผมบ่ได้ซื้องัวขายงัวครับผม สี่หมื่นสามครับผมอ่ะ อ่ะก็คอมเมนต์ทักทายเข้ามาได้ครับพี่น้องครับนี่ นี่เนาะ อ่ะสี่หมื่นสามการเดินการยางกะบ่มีตำหนินะครับเบิ่งส้นหน้าพี่น้องครับเอาด้านข้างเนาะอ่ะ ตรงไหนพี่น้องเบิ่งมาชัดก็สามารถกดหยุดไว้แล้วก็กดรีเบิ่งไม่ได้เด้อครับมันกดอ่าเป็นภาพนิ่งก็ได้นะครับพี่น้องครับเบิ่งบ่องใดที่อ่าเบิ่งบ่ชัดก็กดเบิ่งไว้นะครับเนาะนี่ มากระดิ่งใส่ให้แล้วนะครับหน้าดำๆนะครับตัวนี้สี่หมื่นสาม งวดทอง ต่อไปสิพาไปเบิ้งโหมดแม่ลูกซึ่งเป็นแม่ลูกตัวเมียทุกตัวนะครับพี่น้องครับแล้วก็มีแพ็คสองได้สามแล้วก็เป็นแม่ให้ลูกเทพกับมีอีกนะครับเด้อนายหนูจะเริ่มจากคู่ใดก่อนครับ
พี่ครับคู่นี้แหละ
เอาคู่นี้เลยนะครับพี่น้องครับ อันคู่มูที่เห็นอยู่นี่ลงรถบังหันนี่พี่น้องครับนี่
ครับ
ลงรถเมื่อกี้เลยอันนี้ก็ลูกว่าธรรมดาเด้อครับเด้อเกิดกับแม่นี่นะครับเนาะนี่ พี่น้องกับเบิ้งอ่าลักษณะของแม่พันธุ์ไปน้ำนะครับเด้อว่าแบบนี้เพิ่นให้ลูกพ่อใดคืองามแบบนี้เนาะครับเนาะนายนุตัวนี้ลูกพ่อใดครับ
เพิ่นว่าปีศาจแดงแต่ว่าหันหาใบบ่เห็นครับมันฟ้าว
โอ้ อันนี้บ่มีใบครับพี่น้องครับ
บ่มีใบครับ
ค่อนข้างที่จะรีบเร่งนิดหน่อยพะท่านว่ายันยันบ่ท่าน Boonchoo Channel เลี้ยวฝ่ามาเลย
<laughs> จำที่มันช่วงเมื่อก่อน
ใบไม่เอาก็ได้เออ นี่ Boonchoo Channel นะครับพี่น้องครับเอา จักเดือนละครับนายนุครับ
สามสี่เดือนนะพี่
สามสี่เดือนหูสั่นนะครับพี่น้องครับตัวนี้เด้อเขากับ
แม่มันเป็นสัตว์เด้อครับเพิ่นว่าขายเพิ่นเลยบ่ผสมจังเอาพี่น้องเอาไปผสมเอาเลย
โอ้ พี่น้องเอาไปผสมเองนะครับนี่แหละหูกับเสมอปากพอดีแหละครับเอานี่กีบเล็บสามถึงสี่เดือนเอาแผ่นหลังครับพี่น้องลูกปีศาจแดงนะครับแต่ว่าบ่ได้ใบมาน้ำนะครับเนาะเลี่ยมโตก็ดีเติบอยู่เลยครับพี่น้องเด้อนี่บ่ธรรมดาเด้ลึกๆนี่เออนั่นเห็นบ่ครับ อันนี้แม่แม่เขานี่เป็นในให้ลูกมาจากตัวละครับ
นี่แหละครับตัวที่สองเนาะ
ตัวที่สองนะครับบัดนี้ที่สามที่ไปเด้อครับพี่น้องเด้อและกำลังเป็นสัตว์นะครับพี่น้องครับนี่ไปผสมมาลูกลูกสามเดือนสี่เดือนกับพอดีแหละครับพี่น้องแม่เป็นสัตว์แล้ว
ที่สามแม่นครับ
เออนี่นะครับนมซีหัวเด้อครับพี่น้องเด้ออ่ะ นี่นะครับเนาะ คูนี่นายโนว่าไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดหกสิบห้าครับ
หกหมื่นห้าเด้อครับพี่น้องครับนี่เบื้องเลี่ยมตัวลูกนะครับอ่ะนี่เหลื่อมว่าอยากให้ลูกดูดนมเลยพี่น้อง
ครับมันหนหวยเพิ่น
มันนั่น มันเป็นสัตว์
มีอารมณ์ทางเพศคือได้บ่
เพราะว่ามันมีอารมณ์ทางเพศอยู่ตัวนี้พี่น้องครับนี่ขอบตาดำๆหูสั่นๆนะครับเด้อพี่น้องครับเออนั่นเห็นบ่เออ
ครับ นั่น
บ่ว่าตะงัวเด้อคนคือกันเด้อนี่ตัวนี้บุญสู้กับว่าใกล้ได้คือกันนี่ครับพี่น้องครับตั้งถือศอกถือเข้าเด้เมียก็ได้ เอา นี่ อ่ะหกหมื่นห้าตอนได้นู่นเนาะ
แม่นครับ
บ่มีตำหนิแม่นบ่ครับ
บ่มีครับ
ไม่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องครับนี่ นี่นะครับเด้อเอาผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้มาเอาเลย คู่ต่อไปครับผม
เอาตัวใดก่อนเฮ้ครับฮะ
อ่า
เอาเลขค่ามินิเฮ้ สองได้สาม
เอาเอาให้ไล่ปิดท้ายซะเอาฮะให้ไล่คู่นี้ปิดท้ายได้แบบอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นสองในสามแม่นบ่
แม่นครับสองได้สาม
เอาไว้ที่หลังซะได้หนู
เอามาเอามินิ
เดี๋ยวสิพาครูมินิก่อน
เอามินิก่อนเนาะ
เออบางคนว่านี่สงสัยว่าไม่เป็นลูกแท้ว่ามันก็ถีบลูกลูกแท้ได้อครับพี่น้องครับบ่ว่างัวว่าคนละขันหุ่นหวยมา นี่ยันคือกัน
นี่ก็ลูกแท้คือกันแหละครับนี่
อันนี้ลูกแท้ๆนะครับลูกตัวเมียนะครับ อันนี้ลูกแรกบ่นี่ให้ลูกสอง
ประมาณนี้แหละครับ
ผมว่าลูกแรกว่ะ
ครับ
เออเอาผู้ใดอยากจะได้ราคามินิมาสั่นสีมินิสั้นไหนเด้อครับพี่น้องลูกตัวเมียอายุกันสิวันสองเดือน
ครับแม่นครับ
นี่นะครับเนาะ อ่ะอันนี้ก็ที่ลูกโตแล้วพี่น้องครับเห็นบ่ให้ลูกหลอด
แม่นครับลูกโตนละลูกโตนละบ่มีใบครับ
ลูกตัวนะครับไม่มีใบมาให้แม่ก็สิ ร้อยสามสิบนี่แหละครับพี่น้องครับโดยประมาณนะครับพี่น้องเด้อจิ้มดำดีเป็นงัวไทยนะครับ
ครับประมาณครับ
อ่ะคู่นี้มินิซ้ำไหนครับนายหนุ่มว่าไว้เท่าไหร่
คู่แม่ลูกนี่เปิดสี่สิบสองครับ
สี่หมื่นสองนะครับพี่น้องครับเอาสี่หมื่นสองตัวรองเอาครับพี่น้องครับนี่
ตัวรองเอาครับ
สี่หมื่นสองนะครับเนาะบ่มีตำหนิมันบ่ครับ
บ่มีครับ
สี่หมื่นสองนี่คือลูกตัวแม่เด้อพี่น้องเด้ออ่า แม่นพี่น้องมันท่านออกกันที่สี่หมื่นนึกเอาหน่อยเท่านั้นก็ได้
แม่นครับมันงวดกับสี่หมื่นกว่าให้เขาครับ
เออ เนี่ยออกลูกไว้ตัวแม่บ่ต้องรุ่นเลยพี่น้องครับนี่แต่ว่าขันถามหาน้องบ่ยังหรอลูกใหญ่แล้ว น้องตุ่มบ่ตั้งมือแรกแล้วพี่น้องนี่ เออโอ้เหี่ยวใสสาดดีพี่น้องตัวนี้หางบ่ดอกบ่แซมเด้อครับบ่มีดังนะครับพี่น้องทั้งแม่ทั้งลูกคู่นี่เนาะครับเนาะ ไม่มีตำหนิเอาไปกินหญ้าหน้าบ้านหรือในสวนได้นะครับพี่น้องครับนี่ช่วงนี้เริ่มสิเข้าหน้าฝนฝนตกฝนลงหญ้าก็สิเริ่มไหลเด้ครับพี่น้องครับ
ครับมาหางัวไปกินหญ้า
มาเอาเลยหาวัวไปเลี้ยงนึกถึงนายนุฟาร์มนะครับพี่น้อง ว่าบุญสุขเขาบอกดีแต่ว่า
เออมื้อนี้อารมณ์ดีเนาะ <laughs> อากาศดีได้มื้อนี้
<laughs> อารมณ์ดีครับพี่น้อง เออเอาบรรยากาศเมื่อห่อนบัดใดพี่น้องมันฝนตกไหมเนาะ นมซีหัวอยู่เด้อครับเด้อเอา
โอเคครับ
ต่อไปครูให้ไล่ปิดท้ายต้องบอกว่าแม่นี่นี่ส่งลูกเทพมากนะครับมาเบิ่งว่าลูกพอใด
ใบลูกใบแม่อันอยู่นำกันนี่ครับ
เอาอันนี้ใบลูกใบเมียเด้อครับพี่น้องครับอันนี้เดี๋ยวเด้อผมเบิ่งกัน อ่าอันนี้ลูกนี่เป็นลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องครับ เค เอฟ สามหนึ่ง เกิดวันที่ยี่สิบเจ็ด พฤษภาปีหกสี่นะครับพี่น้องครับอันนี้ก็เกือบเกือบปีพี่น้องครับงวประมาณสิบเอ็ดเดือนกลัวสิบเอ็ดเดือนจะเข้าสิบสองเดือนนะครับบ่ทันได้เต็มปีไปนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาแล้วจังสิเต็มปีตัวใหญ่ครับพี่น้องครับสูงหนึ่งร้อยสามสิบบวก บัดนี้แม่ท้องกับอ่าพริกแดงนะครับพี่น้องเด้อมีใบมีหลอดไห้ทั้งแม่ทั้งลูกครับผม
ครับตรวจท้องเรียบร้อยครับ
ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งแมวท้องเท่าไหร่อันนี้เป็นแพ็คสองได้สามนะครับพี่น้อง เอส เค ห้าแปดหนึ่งนะครับเด้อตัวนี้ ผสมวันที่หนึ่ง กุมภาหกห้านะครับเด้อกำหนดคลอดกะสิบเอ็ดพฤศจิกาหกห้าเอาแพ็คสองได้สาม อันนี้น่าจะเป็นลูกแรกลูกสองนะครับในท้องเพราะว่าแม่มันสดๆอยู่นะครับอันนี้ตัวแม่นะครับเดี๋ยวผมสิแพนมาให้เบิ่งลูกนี่
แม่นครับ
เธอเป็นลูกที่ล่ำสันมากครับผม
<laughs> แข้งขาใหญ่ขนาด
แข้งขาบอกง่ายๆก็แม่อีหลีดิครับพี่น้องตัวนี้เนื้อตัวนะครับเนาะนี่แหละแม่ท้องแล้วนะครับกับพริกแดงนะครับ เออราคาอดใจไว้ผมมือทุติถึงดาวมันนี่คือว่าถามนึกเทียนี่ <laughs> นี่เงาหางง่ายๆ เอาแผ่นหลังนี่ครับผม อ่าคู่นี่นายนุว่าไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้เก้าสิบห้าครับ
เก้าหมื่นห้าพันนะครับพี่น้องครับนี่เก้าหมื่นห้าตีเบิ่งเอาพี่น้องครับลูกตัวนี้เท่าไหร่แล้วบัดนี้ถ้าเอาเฉพาะแม่ติดท้องนี่สิซ้ำใดนะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะถามแยกบุญชูว่าให้แยกนะครับพี่น้องครับ
<laughs> ครับ
ผมว่าให้แยกนั่นเกิด
เอาไปนำกันรถครับ
เอาไปน้ำกันโหลดเนาะครับพี่น้องพอเอาไปคูกันมันสิคุ้มมันสิงามนะครับเนาะ
กันตีเล่นๆกับตัวละสี่หมื่นกว่าก็คุ้มแล้วครับ
แม่นครับสมมติยังครึ่งตะครึ่งเนาะพี่น้องครับสี่หมื่นห้าพี่น้องเอากันต่อได้เนาะเออ สี่หมื่นห้าแม่นจะติดลูกตัวนี้ตัวง่ายเนาะ อ่ะแม่นครับเอาไปน้ำกันนี่แหละพี่น้องเขาบ่ได้เฮ็ดเด้อครับเด้อเดี๋ยวจังไปเบิ่งไปเบิ่งแผ่นหลังก่อน เออมื้อนี้อากาศบ่ร้อนบ่ดอกมันเย็นอยู่บ่โดนได้ นมสี่หัวนะครับพี่น้องครับหางบ่ดอกบ่แซมบ่ด่างนะครับพี่น้องครับนี่ นี่นะครับเด้อเอานี่เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งแม่นะครับพี่น้องนี่แหละแม่ยังสาวๆอยู่เด้อครับพี่น้องครับ
สาวๆสดๆอยู่ครับ
นมกับบ่มีติ่งนะครับพี่น้องเอาบ่มีหม่องตีเลยล่ะครับพี่น้องผู้ใด อ่าหาหม่องตีมาตีอยู่หน้าคอกตีเอาโลดหน้าคอกนี่มาตีเลยหาหม่องเอา
ตี ตีหาหม่องตีต่อเอาเนาะ
เมียน เว้าโลดพี่น้องแน่นอนเราบ่เครียดเป็นดอก
ครับ
อ่ะเสียผมนี่ เอาราคาอีกเทื่อครับแน่นอนคู่นี่
เปิดเก้าสิบห้าครับ
เก้าสิบห้านะครับพี่น้องครับนี่ลูกตัวบักใหญ่เด้อครับพี่น้องครับใหญ่อีหลีครับ ล่ะกีบเล็บลูกนะครับเนาะนี่ หน้าลูกหูบ่ยาวครับหูสั้นๆนะครับเนาะ เครื่องจะเป็นเครื่องอมนะครับแต่ว่าให้ลูกแดงไอ้ให้ลูกเนื้อหนังหนาดี อ่ะนี่แหละเขาหน้าสั้นๆนี่ครับยังเป็นสาวสำน้อยอยู่ที่หน้าตารูปร่างหัวหน้าเด็กพี่น้อง อ่ะนี่แหละกีบก็ได้เอา มักตัวนี้ชอบตัวนี้บ่มีตำหนิครับผมอ่า มื้อนี้มีมาให้แค่นี้มันบ่ครับได้หนู
แม่นครับ ส่ำนี้ซะก่อนครับ
ถ้าผู้ใดบ่ไอ้โทรมาแล้วปิดไปแล้วจังซี่ก็มีงัวมาให้อีกอยู่บ่
มีครับ มีครับ
ตัวนี้งัวล้อที่เข้ามาอีกบ่ครับมีบ่
รอขับซื้อไว้แล้ว แต่ว่ามันกำลังเข้ามาอีกก็มีอยู่ครับ
กำลังเข้ามาอีกก็มีนะครับในพี่น้องครับเอามื้อนี้ผู้ใดได้ตัวใดไปก็แสดงความยินดีกับผู้ใดไปแล้วก็แสดงความยินดีกับนายหนุทั้งสองฝ่ายครับพิจารณาเอาพี่น้องฝากทุกทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแดง โอ้ยหัวชุกคือบอกไหลลื่นดีแท้มื้อนี้
โอ้ มื้อนี้ดีเด้มื้อนี้
แม่นเนาะ
ครับครับไหลลื่นดี
แดดมันบ่ฮ้อนตัว สนับสนุนโดยอาหารวัวตราบัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง